อันนี้เหรอเนี่ย
นี่ค่ะ
จ้ะ
ยินดีต้อนรับสู่
ผมงงตกใจไปเลยใบสี 11เสียนว่างั้น
ป้าท้ายบ้าน
เขารวมไงเป็นปู่เนี่ย
ผมก็ได้บอกว่าเมื่อวานเนี่ย
นี่นะคะ
บอกราคาแบบผมบอก
อันนี้นะคะ ใบสีนะคะ FC
อืม
นี่ค่ะ นี่นะคะ FC
เลยบอกร้านรถ600เอง
ร้านไหน
อะไรอะไรเขามา
นี่นะคะ FC
ที่ ตั้งข้างค่ะ
ตอนนี้ป้าท้ายบ้านก็มาเอาใบสี กับพี่อนุวัฒน์นะคะ FC นะ เนาะมาคำชะโนดนะคะ FC นี่นะคะ ก็ ป้าท้ายบ้านก็ได้มาครั้งแรกนะคะ FC
ด้านหน้า ช่วงนี้ปีใหม่
อย่างนั้นเดี๋ยว
เอาลง ช่วงปีใหม่นะ
นี่นะคะใบสี สวยมากเลยสิ
สวยไหม
นี่สวย
พันสองแล้วจะสวย เป็นผ้าเหรอครับ
ค่ะนั่นเป็นผ้า มาเองเหรอ
พอดีมันมีงานเตรียมงานวันเด็กผมเลยบอกว่าเดี๋ยวผมไปเองก็แล้วกันเพราะผมไม่ได้ทำอะไรกับเขา
อืม หนึ่ง
วันเด็ก
พรุ่งนี้วันเด็ก
จัดอยู่ที่ไหนอยู่ที่
จากที่นั่นแหละครับ
สี่
ตรงปู่นั่นเหรอ
ครับ
เดี๋ยวดูนะคะ สวยมากเลยนะคะตี อันละ50 บาทนะคะ
เดี๋ยวนั่งไปด้วยข้างในก็ได้เนี่ยเนาะ เฮ้ยนี่ทำไมถูกจัง299เอง
อะไรเหรอ
ราคาเท่านี้นะฮะ
เอาเลย
ดูใส่ เขาขายเท่าไหร่ปกติถ้าเอาเป็นคู่พวกหนูขาย25เอง
อืม
ถ้าเป็นของเวียนเขาก็จะขาย200
อืม
พูดตรงเลยอันนี้คือ ไม่เล่นกับกูหรอก ไม่งั้นหนูก็รวยแล้วถ้าหนูเล่น
เราไม่เวียน
ถ้าหนูเล่นแล้วหนูรวยแล้วอันนี้หนูยังทุกข์อยู่เลย
เดี๋ยวก็รวยแล้วปู่ให้เองแหละ
เพราะว่าหนูน่ะทำใหม่แล้วก็ทำเองไม่ไปสีหนูก็ทำเองนี่กับแฟนสองคนไม่ได้จ้าง เราลุงมาบอกนะลุงก็บอกเลยว่าใบสีก็ไม่ได้จ้างทำเองใบ
อืมทำเองเลยนะ
นาคอะไรก็ทำเอง
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นบ้างแม่ถิ่นมาแล้ว
เรียน
นี่นะคะ FC อืม นี่ก็สวยนะคะสี ใบสีสวยมากเลยนะคะสีนี้ก็เป็นทางเข้า คำชะโนดนะคะ อ๋อ ถ้ำ แก้วมณีนะคะจันทร์นะคะ โอ้นะคะสี โอ้ พี่นวัด นี่แหละที่เข้าไปก็คุณแม่ราตรีอะ เข้าไปตรงนี้เหรอ โอ้
นี่ไม่มีแล้ว
นี่นะคะนี่คือทางเข้าไป
นี่ต่อไปอาจจะมาเชิญแกไปร่วมกับเรากัน เก๋รู้จัก
ฮะ
เก๋
เหรอ
แฟนแกเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดไทยที่โพธิสัตว์
อืม อืมนี่นะคะสี
โอ้
นี่เดี๋ยว
ไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวผมคุมผ้าเลย
ไม่ต้องมาเพราะไม่มาปิวไง
เดี๋ยวผมคุมผ้า
โอ้คุณบ้านเหรอ
กิโลพอ
อืม อ่านี่นะ
แค่นี้
อืม
ดึงตึงตึง ดึงมา
โอ้สบาย คุม
สวัสดีครับ ขายครับ มีนมขนมไหมครับ
โหไม่ถินมีแรงดึงหนูไม่มีแรงดึง อ่า เกษียณอันนี้อีก100,000
นี่จะขึ้นไปข้างหน้าแล้วก็
เอาลืมจ่ายตังค์เขา
อ่า
ให้ตังค์มาเท่าไหร่แล้วกิน
ไม่รู้ให้ไปหมดแล้วไม่รู้
เท่าไหร่นะครับ
สวยๆเนาะ
อีกเท่าไหร่
ไม่เอาค่ะพอแล้ว
เดี๋ยวขออีกอันนึง เอาไปไหว้เอง
โอ้ นี่นะคะ ปากซอย อ่า
ปีหน้าจะเชิญแม่อาไปร่วมพิธีด้วย
นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ
ถ้าไปแกต้องมาตั้งช่วยตั้ง
โอ้
อันนี้แกอีกแท่นบวงสรวงของแกอันหนึ่ง
แล้ว ดูสิ
แม่เก๋บ้านนาไง ต้นตำรับเลยที่มาสร้างตรงนี้
นี่ นี่นะคะกำลังเดินทางกลับ เราจะเรียงเป็นไหมเนี่ย
แล้วก็เรียงไปนะคะ
มีแต่ลุงเรียงนะย่า หนูเรียงไม่เป็นเนี่ย
คำชะโนด แล้วก็เอานั่นออกก่อน
ก็ทำเหมือนนะจับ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  ทำเหมือนกัน
เขานะไม่ได้ตั้งแบบนี้ก็ได้นะคะ
นอนมา อ้าวหายไปแล้วดอก ไหนจะเป็นอันนี้ หาดอกไม่เจอ เขาหลอก ฮะ แล้วมันก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อันผ้าเข้าอันนั้นผ้าเข้าอันนั้นของลุงบอ เขาไปเห็นแป้วเลย ชิแมนตัวคอยสิกินละเว้ย
ยายอิ่มอกอิ่มใจแล้วเอานี่มันเป็น
โอ้โห
เต็ม
เราแล้วเราบ่ทันได้กินตัวบ่แป้ว
เต็ม
โอ้โห ก็ทานี่ให้มันเป็นอะไร ใช่ ทา ทา แล้วก็มะกอก เดี๋ยวมันเนี่ย นี่ลงทำแบบนี้ เชื่อมัน ได้ แล้วก็ใช้ นี้ก็ประมาณนี้นะคะตี โอ้ นี่นะคะ วันนี้เราไปเอาใบสีกันมากันนะคะตีนี่นะ นี่นะคะคลิปนี้ก็เนี่ยนะคะแก้วสวยมากเลยนะคะตี นี่นะนี่ อ่ะคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ